สดชื่นคือคนนั่นล่ะ อยู่บ่กว่านี้อีกเด้
เออคอยอยู่ไป หันไปทางพุ่นอย่านอนตะแคงแต่ฟังเดียวเพราะว่าบางหันมันเป็นแผลดำเดี๋ยวดีไปโรงพยาบาลเด้ นอนตะแคงไปหลายๆที หลายๆฟัง นอนตะแคงหลายๆไอ้นั่น
แข้งหลายๆสองมุม
ตะแคงไปสองฟังเลยฟังเดียวแผลกดทับแผลดำด้วยน่ะ ดำขึ้นติดเสื้อเดี๋ยวได้ไปนอนโรงพยาบาลอีกเด้
เอาแล้วคนบ้านไหนเขาผูกคอตายอะไรคารถอะไรเนี่ย
ไอ้ตะมวนเขามาซื้อบ้านแถวนี้แหละเขาไม่ใช่คนแถวนี้หรอก
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนบ้านแก้งใช่ไหม
เออ
โอเค
ลูกเขาเอาไปอ่างทองแล้ว มันคนที่มาซื้อที่ บ้านแม่ท้องอ่ะบ้านยายถิ่นท้องเขาผูกคอตายเมื่อวานเนี่ย ผูกคอตายเมื่อวานนี่ เขาถูกไปอ่างทองเราบ้าน
บ้านเขาอยู่อ่างทอง
เออลูกเขาไป
เขาผูกคารถรถใครรถเขาหรือรถใคร
รถเขานะ ผูกคารถเขา
อืม